ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับคำแนะนำที่บอกให้ฆ่าเชื้อบนธนบัตรด้วยการใส่กล่องพลาสติกแล้วนำไปตากแดดและการนำไปต้มในน้ำเดือด ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ไวรัสจะสลายตัวหรือตายไปขึ้นกับ สาม ปัจจัยหลักๆ อันที่ หนึ่ง ก็คือความร้อน สิ่งที่ สอง ที่ไวรัสกลัวก็คือสารเคมี สารเคมีที่ทำให้ไวรัสตายได้ก็คือกรดเบส อันที่ สาม ก็คือกัมมันตรังสี กัมมันตรังสีก็แบ่งได้หลายตัว เช่นรังสี ยู วี ความถี่ต่ำไวรัสตาย แสงแดดมีรังสี ยู วี มีความร้อนด้วย
การฆ่าเชื้อบนธนบัตรด้วยการใส่กล่องแล้วตากแดดจึงเป็นวิธีที่สามารถทำได้
ก็ที่อาจารย์น้อยบอกว่ามันมี สาม อันใช่ไหมที่ไวรัสกลัวความร้อนเคมีแล้วก็รังสีกัมมันตรังสีกัมมันตรังสีก็แบ่งเป็นประเภทหลายๆกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ยู วี ยู วี จะมาจากแสงแดด แสงแดดมีทั้งความร้อนและ ยู วี ยู วี ที่มากับแสงแดดตั้งแต่ช่วงความยาวคลื่น สองร้อย นาโนเมตร ถึง แปดร้อย นาโนเมตร ช่วงช่วงความยาวคลื่นที่จะฆ่ามันได้คือ สองร้อย ถึง สี่ร้อย ความยาวคลื่นที่เหมาะสมก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร หรือต่ำกว่านั้น เพราะฉะนั้นการเอาไปตากแดดได้ทั้ง ยู วี ที่ฆ่าเชื้อได้ และได้ทั้งความร้อนชั้นแดดของบ้านเราเนี่ย ยู วี ความถี่ต่ำเนี่ยอาจจะมีความเข้มข้นน้อย ไม่เหมือนขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ที่เขามีปัญหาเรื่อง Greenhouse Effect เพราะฉะนั้นเนี่ยการผึ่งแดดก็จะได้ความร้อนช่วยด้วย แล้วก็มีรังสี ยู วี ในธรรมชาติช่วยฆ่ามันด้วย หรือใช้กล่อง ยู วี ความถี่ต่ำความยาวขึ้น สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร ใส่เข้าไปแล้วปิดทิ้งไว้สักพักมันก็ฆ่าเชื้อได้เช่นกัน แต่ต้องระมัดระวังอย่าให้มันรั่วมาโดนผิวหนัง ยู วี ความถี่ต่ำเกิดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งผิวหนัง
ต้องตากแดดนานแค่ไหนครับถึงจะมั่นใจได้ว่าฆ่าเชื้อหมดแล้ว
ระยะเวลาบอกยากขึ้นกับความเข้มของแสงแดดในแต่ละช่วง แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ก็ควรจะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
แล้วการนำธนบัตรไปต้มในน้ำเดือดเพื่อฆ่าเชื้อก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
คือเราต้องแยกให้ออกระหว่างการฆ่าเชื้อที่เหมาะสม การต้มเนี่ยไวรัสตาย แต่มันเหมาะกับเสื้อผ้ากับวัสดุที่มันทนความร้อน ธนบัตรมันอาจจะเปื่อยยุ่ยได้ ถ้าต้มนานๆ ต้มครั้งแรกธนบัตรอาจจะไม่เป็นไร เพราะว่าธนบัตรมันจะมีสารเคลือบน้ำมีความแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าต้มนานๆ อาจจะเสียสภาพชำรุด หรือถ้าใช้กับแบงค์ห้าสิบรุ่นเก่าที่เป็นโพลิเมอร์ เจอน้ำร้อนยุบเลยเพราะพลาสติกมันกลัวความร้อน เพราะฉะนั้นคำตอบนี้นะฮะก็คือฆ่าเชื้อโรคได้ตามทฤษฎี แต่ไม่เหมาะกับการเอามาใช้กับธนบัตร
และนี่คือคำแนะนำเกี่ยวกับการฆ่าเชื้อบนธนบัตร
การประยุกต์ใช้ถ้าเราจะแนะนำนะก็สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ใช้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เช็ดเช็ดไวรัสก็ตาย contact time ของสเปรย์แอลกอฮอล์แป๊บเดียวแอลกอฮอล์เจอเชื้อไวรัสแป๊บเดียวมันก็ตายละประมาณ สิบ วินาที หรือน้ำสบู่น้ำผงซักฟอกก็ใช้ได้เช่นกัน
ซึ่งความร่วมมือยังเป็นสิ่งสำคัญในการลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส
คือถ้าเป็นธนบัตรที่มาจากบุคคลแปลกหน้าอันนี้จำเป็นที่ต้องทำความสะอาดธนบัตร แต่ถ้าเป็นธนบัตรที่อยู่กับเราเราก็ทำความสะอาดมือของเรา แต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันทำความสะอาดมือใส่ถุงมือ เชื้อโรคที่อาจจะปนเปื้อนมากับสารคัดหลั่งที่อยู่ตามนั่นตามนี่อาจจะไม่ติดที่ธนบัตรก็ได้
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์